สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชทางช่องซิกเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆค่ะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้นะคะ เรามาดูนะคะว่าการงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ได้1-1เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เอง มีเกณฑ์ของการทำงานมากกว่า1อย่างขึ้นไป แล้วจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอางาน2อย่างหรือมากกว่า2อย่าง เข้ามารวมกันแล้วทำให้คุณสามารถทำให้เกิดความมั่นคงของอาชีพของคุณขึ้นได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เองเนี่ยสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็อาจที่จะมีเกณฑ์หรือมีความคิดที่จะอยากทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่างานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่หรืออาชีพ อิสระก็อาจที่จะทำมากกว่า1อย่างขึ้นไป แล้วสามารถที่จะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้นได้ด้วยนะคะ เขาบอกว่า มี ช่วงนี้นะคะ ช่วงปักแรกของเดือนธันวาคมเนี่ย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เอง พยายามอย่าโลกส่วนตัวสูงนะคะ อย่าโลกส่วนตัวสูง อย่าอีโก้สูง ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ จะยิ่งประสบผลสำเร็จในด้านหน้าที่การงานนะคะ ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมคุณ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในที่นี้ได้53เขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยมีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต เรียกว่าเงินไม่ขาดมือสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงของปักแรกนี้ มีสำหรับใครที่เดือดร้อนนะคะ ใครที่เดือดร้อนก็มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ แต่ใครที่ มีรายได้ที่ดี ในที่นี้เขาบอกถึงแม้จะมีรายได้ที่ดี แต่รายจ่ายก็เยอะนะ คุณเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และที่สำคัญเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็น ดังนั้นเวลาที่คนเข้ามาขอความช่วยเหลือจึงไม่ค่อยได้ปฏิเสธนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าช่วยเหลือคนนอกหรือคนใน ถ้าเป็นคนนอกก็ระวังการที่เรียกว่าช่วยไปแล้วก็จะสูญเปล่าไม่ได้คืนนะคะ แต่สำหรับช่วยคนในในที่นี้ก็อาจจะเป็น บุตรหลานบริวารนะคะ คนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราดูแลอยู่นะคะ ก็ เป็นการที่เรียกว่ายิ่งทำยิ่งได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เงินไม่ขาดมือนะ ในตอนนี้ แต่มาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสด คนโสดถามว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาแก่กว่าเราเยอะนะ ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคนโสดค่อนข้างจะมีคู่ยาก เพราะตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้สนใจใครเท่าไหร่ อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงจนทำให้คนเนี่ยเข้าไม่ถึงเรา หรือถ้าจะมีคู่สำหรับ คนวันอาทิตย์นะ ใครที่ไม่มีคู่ ถ้าจะมีคู่เนี่ยอาจที่จะไม่ได้มีคู่ด้วยตัวเราเองนะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ชักนำมาให้รู้จักกัน หรือมีคนแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ถ้าเรียกว่าจะไปแสวงหาคู่ครองเอง จะไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะไม่ค่อยได้สนใจใคร หรือสนใจก็ไม่แสดงออกจนทำให้คนเขามีความรู้สึกว่าคุณหยิ่งเกินไป เขาก็เลยไปจากชีวิตคุณนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วกัน หรือว่าอยู่ในที่ อยู่กินด้วยกันแล้ว ในที่นี้เขาบอกว่า เป็นช่วงของการที่ ดูจะ เขาเรียก ความรักดูจะเงียบๆดูจะไม่มีโลกส่วนตัวกันซะมากเกินไปเหมือนต่างคนต่างอยู่ หรือว่าสำหรับบางคนนะ ต้องบอกก่อนนะสำหรับบางคนนะ อาจจะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เติมความหวานให้กับชีวิตคู่สักนิดนึง ไม่งั้นแล้วชีวิตคู่ของคุณในช่วงนี้ดูจืดชืดมากเลยนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าพออยู่บ้านก็ให้รู้ว่าอยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง แล้วก็มุมใครมุมมันต่างคนต่างอยู่แบบนั้นซะมากกว่านะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเดินการเหินสักนิดนึงนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อาจจะเดินซุ่มซ่ามเตะนู่นเตะนี่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาข้างซ้ายนะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้เรารู้สึกมันผ้ามันมัวหรือมันมองไม่ชัดเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่อายุ 50 อัพไปแล้วนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับ ทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะคะสำหรับคุณผู้หญิงก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าโชคลาภจะได้มาแบบฟลุกๆนะ ถ้าไปคาดหวังหรือคาดเดาไว้ว่าเอ้ยฉันจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ฉัน ถ้าเราเก็งเอาไว้ว่าเราจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้มันจะไม่ได้อย่างที่คุณคิดนะ คุณจะได้มาแบบไม่คาดคิด บางทีเดินเดินอยู่คนมายัดเยียดลอตเตอรี่ให้ว่าเนี่ยเอาโชคเอาลาภมาให้ ลองซื้อดูนะ มันจะได้แบบฟลุกๆแบบนั้นมากกว่าที่คุณไปตั้งอกตั้งใจที่จะซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์เหมือนกันแต่โชคลาภไม่แน่ไม่นอน บางทีก็อาจที่จะมีเข้ามามากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่บุญวาสนาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วถือว่าเป็นค่าครูให้กับมาดามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ